สวัสดีครับ ตอนนี้กิติอยู่นี่เลยครับถนนสกลนครนาแกครับ เป็นถนนที่ สี่เลนครับ นี่ฮะ สี่เลน หลวงตาบุญชื่นครับ เดินธุดงค์มาถึงตรงนี้นะครับ ก่อนจะถึงหน้าโรงเรียนมายอวิทยาครับ พักไหนบอกมั่ง พักไหนบอกมั่ง ไม่รู้ จริงนะ
โล
จะได้ขับรถไปรอถูก
ที่ประมาณคิว
ขบวนบัตรเข้าขบวนหมดเลย
สามโลได้ไหม
หกแปด
ผมจะ <laughs> ลำบากเรื่องรถอย่างเดียวนี้ผมที่ใครหายไปเพราะรถนี่แหละ เราเดินมาแล้วต้องไปเอารถอ่ะ บางทีเดินหลายโลอ่ะไปกลับ นี่ฮะ วันนี้ก็มาถึงโรงเรียนนี่โรงเรียนข้างหน้า ข้างหน้าเป็นโรงเรียนมายอวิทยา อืม อยู่บนถนนสายสกลนครนาแก สี่เลนครับ ตอนนี้สี่เลน นี่หลวงตาพักพักน้ำ ผู้หญิงเกาะอก อ๋อเห็นแล้วเมื่อกี้ผู้หญิงใส่เกาะอก
ครับพลังศรัทธา ทำไม่ได้แบบนั้นนะครับเอาออกไม่ได้เราขาดจะต้องลืมใส่ไว้
ถนน เป็นคลิปที่พิเศษแล้วกันนะฮะหลวงตาแวะพัก ทำภารกิจนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวเราเดินไปหน้าก่อนนะครับดูญาติโยมลูกศิษย์หลวงตาแล้วกัน นี่ก่อนจะถึงโรงเรียน มายอวิทยาข้างหน้านะครับ
จุดหินตรงไหนครับ
โอ้โห คลิปพิเศษหรือเปล่าเนี่ย หลวงตามาถึงหน้าโรงเรียนแล้วครับ บรรยากาศครับ